ผมชื่อหนุ่มนะครับช่างหนุ่มครับเป็นรองหัวหน้าช่างฝ่ายเทคนิคของบริษัท MNEC ครับผมได้ร่วมกับกลุ่มสมาชิกรวมช่างไทยเป็นเว็บไซต์ที่รวมเอาช่างทุกสาขาทุกแขนงมารวมกันไว้ในกลุ่มนี้เพื่อให้ สมาชิกหรือบุคคลทั่วไปเนี่ยครับเข้าไปดูเข้าไปปรึกษาเข้าไปหารายละเอียดเข้าไปดูสินค้าเข้าไปดูสิ่งที่เกี่ยวกับพวกเชิงช่างทั้งหลายเนี่ยครับสอนเชิงช่างครับผมเกี่ยวกับการงานเชื่อมงานเชื่อมไฟฟ้างานเชื่อมอาร์กอนแต่วันนี้ผมเอาไฟฟ้ามา ฝึกสอนก่อนกิจกรรมในวันนี้นะครับคือการสอนเชื่อมไฟฟ้าเบื้องต้น จุดประสงค์หลักของทางเราเพื่อที่มาวันนี้นะครับ ให้ทุกคนได้มีทักษะเพิ่ม ได้มีความรู้เกี่ยวกับงานเชื่อมเบื้องต้น เบื้องต้นก่อนนะครับเบื้องต้นก็ส่วนวันนี้ผมก็มีทีมงานมาด้วยมีช่างมาฝึกสอนช่วย ให้ความรู้กับ สมาชิกทางหมู่บ้านด้วยนะครับวันนี้
เรียนครึ่งวันก็เป็นแล้วเหรอคะ
อ๋อยังครับตัวนี้เป็นเบื้องต้นครับผมเป็นเบื้องต้นเป็นความรู้เกี่ยวกับ
แนะนำแค่นั้นเองใช่ไหม
อุปกรณ์ใช่ครับเป็นอุปกรณ์แล้วก็ สาธิตให้ดูแล้วก็ให้
อ๋อ ต้องช่วยเหรอ
สมาชิกเนี่ยลองทำเวิร์กช็อปดูเล็กๆน้อยๆครับผม อุปกรณ์ก็จะมี ของงานเชื่อมไฟฟ้านะครับจะเป็นงาน MMA แต่ก่อนเนี่ย เครื่องเนี่ยมันจะใหญ่มาก ใหญ่จนแบบ2คนแบกช่วยๆกันเขาเรียกว่าตู้พลังสมัยแต่ก่อนเขาเรียกตู้พลังที่ใช้แบบระบบหมุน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 แล้วตู้ใหญ่ๆสี่เหลี่ยมใหญ่ๆแต่ตอนนี้เขาพัฒนามาแล้วให้มันเป็นตัวเล็กลง แต่ เล็กลงนี้คุณภาพก็ไม่ได้เล็กลงตามเพื่อความสะดวกในการใช้งาน ใช้ไฟบ้านพวกนี้ใช้ไฟบ้านได้ พวกนี้น้ำหนักเบา ครับ ทนทาน ครับผมแล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายได้ไปได้ทุกที่ได้สะดวก อุปกรณ์เขาก็จะเหมือนกันกับตัวที่ตัวใหญ่ทุกชนิดเลยครับมีขั้วบวกขั้วลบมีสายบวกขั้วลบมีสายมีมอเตอร์เป่าลมมีพัดลมดูดความร้อนช่วยในการระบาย ปรับ ตำแหน่งได้ปรับอะไรได้ปรับความเขาเรียกปรับกระแสไฟได้ครับผมตัวนี้ก็จะเหมือนกันแต่ตัวนี้ก็จะมีพิเศษหน่อยก็คือ เพิ่มแรงดัน ขึ้นมาอีกให้มันละเอียดขึ้น ครับผม ทีนี้อุปกรณ์ในการทำงานของเรา มันจะต้องมี safety ครับผมก็คือพวกหมวก อันนี้ถุงมือผมขอเป็นถุงมือแบบผ้ามาก่อนนะครับวันนี้ไม่ได้เตรียมถุงมือแบบเป็นทางการมา แล้วก็
ถุงมือทางการเป็นยังไง
อาจจะเป็นแบบนี้ครับ
เป็นหนังใช่ไหม
ใช่ครับเป็นหนังแบบและยาวแล้วก็จะมีปอกเป็นปอกหนังเป็นคล้ายๆปอกหนัง กันสะเก็ดมันกระเด็นโดนผิวเรา
พูดถึงถ้าใส่ถุงมือผ้าเนี่ยมันก็ไม่ได้ป้องกันเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็น ถ้าเป็นถุงมือผ้าเนี่ยมันก็จะช่วยเราได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ ไม่
มันยังไม่ safety
ใช่ครับมันไม่ safety มากก็คือการแบบทำงานเล็กๆน้อยๆแล้วก็สะดวกที่เราไม่มีแต่เราก็ต้องใช้ถ้าไม่มีก็เป็นมือเปล่าๆ <laughs> ใช่ครับแต่อย่างนั้นมันยิ่งอันตรายครับผม แล้วก็จะมีหมวก กรองแสง ครับผมเวลาเชื่อมแสงมันจะมาก แล้วก็ เป็นอันตรายต่อสายตาเราครับผมเราต้องมีหมวกนี้จะมีอยู่ประมาณ2ชนิดนะครับที่ขายในตลาดก็คือตัวรุ่นเป็นกระจกทึบแล้วก็เป็นตัวปรับแสงออโต้ ตัวนั้นก็จะมีราคาสูงขึ้นมาหน่อยแต่ก็จะใช้งาน ค่อนข้างจะ ละเอียดขึ้นแต่ก็จะมีราคาสูงขึ้นส่วนที่2ก็คืออุปกรณ์ครับอุปกรณ์ก็จะมี ตัวเครื่องนะครับสาย ขั้วบวกขั้วลบ ก็จะเป็น2สายนี้นะครับเป็นขั้วบวกขั้วลบเขาก็จะแยกสีให้เวลาเราใช้งาน นี่ครับ เวลาเราใช้งานเราก็จะใส่ขั้วตาม สีของขั้วครับสีดำก็ใส่สีดำสีแดงก็ใส่สีแดงครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นขั้วบวกขั้วลบเวลาเราทำงาน ถ้าสมมติว่าเราเปิดเครื่องแล้วถ้าตัวนี้โดนกันมันจะมีประกายไฟเหมือนแบตเตอรี่ครับถ้าเราจิ้มขั้วบวกขั้วลบแล้วเอามาชนกันมันก็จะมีประกายไฟแต่แบตเตอรี่นี่มันจะแค่24โวลต์กับ12โวลต์ แต่ตัวนี้จะเพิ่มกระแสไฟที่อยู่ที่เรา แอมป์มันจะเยอะมันสามารถที่จะ ละลายลวดตัวนี้ เนี่ยครับ ให้ละลายเป็นน้ำเหล็ก ครับผมเพื่อจะให้มันเป็นชิ้นงานใช่ครับ มันติดกัน การเชื่อมตัวนี้ ไม่ใช่ว่าเอาเนื้อเหล็กกับเนื้อเหล็กใส่กันนะครับ มันจะเป็นการ ละลาย ลวดตัวนี้ครับผมให้มันเป็นน้ำเพื่อให้มีเนื้อเหล็กติดกัน ต่างจากตัว เขาเรียกอะไรตัวจากอาร์กอน อาร์กอนจะเป็นเอาเนื้อเหล็กกับเนื้อเหล็กละลายติดกัน มิกก็เหมือนกันมิกก็จะเป็นลวด ที่เป็นเส้นทองแดงเล็กๆละลายลวดให้ติดกัน กับเหล็กกับวัตถุของเราที่เราจะใช้งาน ตัวนี้จะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราใช้งานข้างนอกงานนอกงานกลางแจ้ง เราจะได้ไม่ต้องมากังวลว่าลมมันแรงไปนะ ชุดเชื่อมไม่ได้เลยอะไรเงี้ยครับตัวนี้จะหมดปัญหาเลยเพราะว่ามันจะมีปลั๊กคุมอยู่ให้มันออกแค่ตรงหัวที่มันโดนไฟโดนอะไรจี้ออกมา ตัวนี้ก็จะ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ถ้าเราจี้ลงไปเนี่ย ครับผมมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ถ้ามันไม่มีตัวนี้คุม ลวดทองแดงพวกนี้มันจะกระจายตัวออกไป มันจะทำให้มันไม่เป็นแนวเป็นเส้นตรงหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยสังเกตเวลาเอ๊ะทำไมเราเชื่อมไปแล้วสักพักหนึ่งมันไม่ติดเลย มันไม่ไอ้นี่เลย เชื่อมไปแล้วเชื่อมไปแล้วซ้ำซ้ำซ้ำลงไปมันก็พอกพอกพอกขึ้นไป เพราะเราไม่ได้เคาะไอ้ตัวนี้ออกครับเนี่ย เวลาที่มันไม่ติดแล้วเราลองเคาะตัวนี้ออก เนี่ยครับ แล้วมันก็จะเห็นน้ำเหล็กที่เราเชื่อมลงไปจากการละลายของลวดเส้นนี้ ไอ้ตัวนี้ก็จะกลับเข้าไปพอกอยู่แต่เราต้องเคาะออกถ้าเราจะ เชื่อมทับไปอีกทีหรือต้องการเน้นรอยตรงนั้นให้มันแข็งแรงขึ้น ครับผม ทีนี้ พูดถึงอุปกรณ์แล้วในการ ใช้ไฟในการใช้สายขั้ว เราจะให้ตัวนี้เป็นกราวหรือขั้วลบเนี่ย ตัวนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับแป๊บ ทีนี้ผมตั้งไฟไว้ที่100นะครับ100แอมป์ ไฟที่100แอมป์ถ้าเป็นเหล็กบางๆไฟ100แอมป์ถ้าเรานะครับแช่ หมายถึงถ้าเราแช่ตรงนี้ทิ้งไว้ มันจะทำให้เหล็กบางพวกนี้ ความหนาเนี่ยบางๆพวกนี้ ทะลุ เราจะไม่ลาก เราจะไม่ทำการแบบเชื่อมทิ้งไว้นานๆ มันจะทำให้เหล็กพวกนี้มันทะลุได้แต่ถ้าเป็นเหล็กหนา พวกนี้ สามารถ ลากทิ้งเป็นรอยยาวๆได้เลย เชื่อมเป็นแนวยาวโดยใช้ ทูบเส้นเดียวเลยก็ได้ครับผม แต่ในกรณีถ้าเป็นเหล็กบางแนะนำให้เป็นแต้ม แต้ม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 ครับผมเพื่อจะให้ไม่ให้ความร้อนมาเกี่ยวกับไอ้ตรงนี้เมื่อไม่ให้มันทะลุมาก เกิดความร้อนแล้วมันจะทะลุ โอเค การปรับกระแสไฟคือขึ้นอยู่ที่ วัสดุที่เราจะใช้ด้วยนะครับ ถ้าเหล็กบางต้องปรับไฟ ให้ต่ำกว่า ปกติ ถ้าสมมุติว่าเราเคยเชื่อมเหล็กอยู่ที่บ้านเนี่ยหรือที่อื่นเนี่ยเราเคยใช้เหล็กตัวเนี้ยอยู่ที่80 แอมป์แต่ถ้าเป็นเหล็กบางมากๆอย่างกรณีนี้ผมยกตัวอย่างนะครับถ้าเหล็กบางมากๆให้ลดลงไปเหลือสัก60ก่อนแล้วลองแต้มดู ถ้าแต้มดูแล้วตัวนี้มันยังเหมือนว่ามันติดขัดอยู่แสดงว่ากระแสไฟออกมามันยังทำให้ลวดตัวนี้มันละลายไม่พอผมลืมบอกไปนะครับแนะนำอย่างหนึ่งก็คือ
น้อยเกินไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับไฟน้อยเกินไป ทีนี้มันจะมีลวดเนี่ยมันจะมีอยู่ ผมที่บริษัทผมใช้อยู่สองแบบ ก็คือขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่ก็จะเป็นขนาด 3.2 มิลลิเมตร ขนาดเล็กก็จะเป็น 2.6 มิลลิเมตรคือมาตรฐานทั่วไปที่เราใช้กัน แล้วมันมีในตลาดหลายยี่ห้อ เส้นเล็กกับเส้นใหญ่ต่างกันยังไงเส้นเล็ก ใช้กระแสไฟ น้อยได้ เส้นใหญ่ใช้กระแสไฟเยอะได้แล้วเส้นเล็กใช้กับแผล หรืองานที่เรา ช่องว่างของความห่างเนี่ย น้อยหรือมันชิดเราใช้เส้นเล็กได้ ลวดเส้นเล็กได้ แต่ถ้าเราต้องการ แผลห่างอย่างนี้นะครับยกขึ้นอย่างนี้มันห่าง มันห่างเราต้องการเนี่ยเราก็ใช้ลวดเส้นใหญ่เพื่อจะเติมเนื้อเหล็กให้มันเพิ่มขึ้น ครับผมแต่ถ้าจำเป็นจริงเราไม่มีจริงๆเราใช้เส้นเล็กเนี่ย เชื่อม2รอบ ก็คือการพอกไป1รอบแล้วเคาะออกแล้วก็ดูว่ามันยังมีความห่างเหลือไหมแล้วก็เติมไปอีกรอบหนึ่ง จนกว่าคิดว่ามันแข็งแรงแล้วมันสมควรที่จะ รับน้ำหนักได้หรือเกาะยึดติดได้อะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ เรารู้เรื่องนี้แล้วนะครับเรื่องขั้วไฟเรื่องระบบไฟแล้ว อันนี้ผมปรับไปที่100ครับผม เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวหลับตานะครับอย่าเพิ่งมองตาม อันนี้ผมปรับไปที่100นะครับ
ระวัง เจ็บไฟ
โอเคผมลืมเมื่อกี้ผมปิดไว้ โอเค อันนี้เวลาเราจับขั้วไม่เป็นอันตรายนะครับ ไม่เป็นอันตรายเลยบางคนก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวไฟดูดไม่เอากลัวอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเรายิ่งกลัวเราจะยิ่งไม่เก่งเราจะยิ่งไม่เป็น นี่ผมจับทั้งสองขั้วเลยแล้วผมก็จับปลายด้วยนะผมเชื่อมผมก็จับด้วย อันนี้เป็นวิธีที่ไม่น่าทำนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูแค่นี้เดี๋ยวผมจะมีช่างวันนี้ผมมีช่างอำนาจมาด้วยช่างประจำของบริษัท โอเคนี่คือไฟ100แต่ถ้าเพิ่มขึ้นมาอีก เป็น150กระแสไฟที่เยอะขึ้นกับเหล็กบาง คอยดูนะครับ เห็นไหมครับ มันเชื่อมได้แต่ถ้าเพิ่มขึ้นมาอีกเป็น200นะครับ เหล็กบาง
เออ
ไฟมันจะขึ้นง่ายแต่ มันจะทะลุ เห็นไหมครับมันจะทะลุ ออกมาเลย เนี่ยมันจะเป็นรูโบอย่างนี้เลยแสดงว่า เหล็กบางแล้วเราใช้ไฟแรงเราก็ปรับลง ที่100กลับมาที่100เหมือนเดิม ทีนี้กลับไปที่100เหมือนเดิมเราจะทำยังไงให้มันอยู่ อันนี้ผมมีช่างอำนาจมาช่วยสอนครับผม เชิญช่างอำนาจครับเชิญช่างอำนาจนะครับ ก็ เดี๋ยว จะให้ช่างอำนาจ สาธิตในการตั้งเสาตรงนี้ให้ดูนะครับเวลาเกิดมีที่บ้านรั้วหลุดหรือ อยากจะตั้งเสาอยากจะทำงาน DIY เล็กๆน้อยๆซื้อเครื่องเชื่อมมาแล้วจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีวิธีสำหรับเหล็กบางในการ ตั้งเสาไว้กับพื้น เหล็กด้วย
ใส่ไม้อะ กันด้วยมองไม่เห็นเลย
เต้ถือที่ไหน
เครื่อง214
ไหนครับ
เกี่ยวไหมเนี่ย
อ๋อครับผมอันนี้ช่างอำนาจเขาถนัดไฟแรง เขาเป็นคนไฟแรง ได้ครับได้อันนี้เดี๋ยวลองดูครับลองดูว่า ไฟเวลาเรามองผ่านกระจกตัวเนี้ยกระจกดำตัวเนี้ยมันจะทำให้สายตาเราเป็นยังไงลองดูครับ ได้ลองได้ครับไหมลองดูผ่านตาได้นะครับผ่านกระจกได้
สายนี่จอนี้ไม่เป็นปัญหา
ลองมองดูครับว่ามันตรงไหน
แต่อย่างนี้ถ้ามันอยู่อย่างนี้
ลองมาดูใกล้ๆได้ครับ
คือถ้าผมมีสาย
สะเก็ดไฟไม่เจ็บครับเพราะผมโดนจนชินแล้ว
สั้น ผมก็เลย
นะครับถ้าเชื่อมเหล็กบางเนี่ยเราจะใช้วิธีการแต้มไว้
อันนี้เราไม่ต้องปิดใช่ไหมเราดูอันนี้ก่อน
ครับผม
อ๋อปิดข้างหลัง
เนี่ยครับเราใช้วิธีการแต้มเพื่อจะให้มันติดครับผม
ผมมาครับ
เดี๋ยวจะให้ช่างอำนาจทำให้ดูให้จบเลยครับ
เป็นงาน
<laughs> โทษที
แย่งซีน
ถุงมือด้วยไหมครับถุงมือด้วย ต้องแต่งให้ครบครับแต่งให้ครบทำให้เรียบร้อยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะผิดวัตถุประสงค์ที่พูดไปเมื่อกี้นี้ จะบอกอ้าวช่างบอกให้ safety ทำไมตัวช่างไม่ safety เองเลย
มันต้องมีหน้ากาก
ครับ
ทำให้ดูไม่กล้าดูอีก
คนเป็นสักเดียวนะ
โอ้ช่างไม่ได้ใส่หน้ากากเลยอ่ะ
ช่างเอาไว้กันแสงครับแสงมันร้อนเวลาเข้าตา
200 กว่าขึ้นไป
แต่พวกผมเนี่ยจะใช้วิธีการถ้าแต้มลงไปปุ๊บเนี่ยพวกผมจะใช้แบบหลีสายตาหรือไม่ก็หลบไปแล้วก็ฟังเสียงว่าเสียงเหล็กอะ
อย่างนี้ก็ต้อง
เสียงที่มัน spark เนี่ยครับดังจี้เนี่ยมันพอหรือยังแล้วก็เราค่อยหันบอกมาดูแล้วก็ดูวัตถุที่เราจิ้มลงจี้ลงไปใช่ครับดูตัวที่มันเสร็จแล้ว
แล้วไง
ครับผมแต่ถ้าเมื่อไหร่เราไม่ได้ใส่พวกนี้ หน้ามันจะแสบไปหมดเลยเพราะมันปวดแสบปวดร้อนมันก็เหมือนแสงอาทิตย์นี่แหละครับถ้าเราตากแดดนานๆไปเราร้อนผิวเราแดด ไหม้หมดเลย ใช่ครับ
ว่าจะหัดอยู่นะฮะ
ตัวเคาะเหรอ ครับตัวนี้
เลยเอาแค่ไหนเข้าใจก็เลยดีใจเลย ได้
เดี๋ยวจะให้ช่างลองดูทั้งสองตัวเลยนะครับทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ว่าทำงานจะต่างกันไหม เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวลุกขึ้นมาดูก่อนได้เลยนะครับว่าหน้าตาออกมาเป็นยังไงครับผมอันนี้สำหรับลวดเส้นเล็กนะครับ ลวดเส้นเล็กที่ต้องพอกหลายๆครั้ง ปรับข้างหน้าได้ไหมเอาลงอีกหรือเอาขึ้นอีก เอาขึ้นใช่ไหม หัก ได้ไหม วันนี้มาเป็นลูกมือช่างใหญ่เขา เสร็จแล้วนะครับ โอเคนี่ครับประมาณนี้นะครับผมมาดูแผลที่เราเชื่อมลงไปตอนแรกได้เลยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้
คนแบมือเชื่อมยังไงมันก็สวยนะ
<laughs> ครับนี่ครับวันนี้ผมก็เลยมา
ดีผมดีใจด้วยครับ
ฝึกทักษะให้อะไรเดี๋ยวผมจะให้ลองดูเล็กๆลองต้องให้ลองดู
ตะกี้ผมลองเชื่อมตรงนี้
<laughs> ลองดูกับเหล็กหนาก็ได้ครับลองดูกับเหล็กหนาได้เลยเหล็กหนาเชื่อมง่าย
เก่งเก่ง
เออแผลลอง
เก่ง
เออ
แสดงว่ามีพื้น
อืม โอ้มือนี้มือนิ่งมากเลย อ่า
เก่งเก่ง
อ่า
เก่งเก่ง
ดีครับดีครับอ๋อ โอ้ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ครับผมพูดเลยครับแหมเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมได้ครับได้อย่างนี้เลยอย่างนี้เดี๋ยวผมขอไปทำงานด้วยเลย <laughs> ถ้าจะปรับก็คือกดเข้าไปแล้วก็หมุนนะครับหมุนเข้ากันจะรัด ปล่อย
ก็ให้เขาไปเอาไปเชื่อมเลยนะ คือผมไม่ออกไปในวิดีโอ
เขี่ยปลายทิ้งก่อนก็ได้ครับ ล้างปลาย
ลากทิ้ง ได้แล้วครับทีนี้ โอเคเลย
ช้าหน่อยช้าหน่อย
ครับ
เดินช้า
ถ้าเราเดินช้าๆเราจะได้แนวสวยครับเพราะว่าเหล็กเรามันหนาอยู่แล้ว โอ้นี่ก็ได้ครับสวยครับอีกข้างนึงครับอีกข้างนึง
ช้าลงนิดช้าลงนิด ไม่รู้ว่าเป็น
อืม
ใช้ไฟเยอะนะใช้235
ครับเพราะเหล็กหนาครับผมเหล็กหนาเราจะได้ไฟที่ต้องใช้ไฟสูงนิดนึง ไม่งั้น ชิ้นงานเรามันจะติดขัด มันจะไม่ ไหลลื่น
สวยเลยป๋า
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเขียนใบสมัครที่บริษัทเลยนะ
ขอบคุณมากนะครับที่ให้ความรู้
ครับผมบางคน
คือเราแตะก่อนใช่ไหมแตะให้มันอยู่ก่อนจริงๆนั่นนะ
เชิญครับท่าน
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อไม่
คือตัวนี้ชิ้นงานตัวเนี้ยมันยังไม่ได้ยึดติดกับที่เราจะใช้วิธีการแต้มชิ้นงานให้อยู่ก่อนเพื่ออะไรในการแต้มชิ้นงานหนึ่งเราจะรู้ว่ามันติดไหมมันห่างไหมมันเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาไหมใช่ครับเราจะได้จัดหาตำแหน่งท่าทางให้มันถูกต้องครับผมหรือมัน
เราไม่จำเป็นต้องเอามือไปจับไว้ไม่ใช่ไหม
ถ้าเราไม่มั่นใจเราอาจจะจับไว้ก็ได้แต่ต้องมีถุงมือนะครับ
ไม่ร้อนใช่ไหม
ไม่แรกๆมันยังไม่ร้อนพอสักพักไปแล้วความร้อนมันจะเยอะขึ้นอย่างเงี้ยความร้อนเริ่มสะสมแล้ว
อ๋อจะร้อน
เริ่มจะมีแล้ว
แล้วใช้ถุงมือ
ครับผมใช่ครับ เนี่ยตัวเนี้ยถ้าเราเชื่อมไปนานๆเนี่ยความร้อนจะมีแล้วจะมีกับวัตถุเราใช้มือจับไม่ได้แล้ว
อ่าพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อวิโรธครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
59ครับ
รู้สึกยังไงกับกิจกรรมครั้งนี้ครับ
ก็ดีครับมีความรู้ที่เป็นประโยชน์กับพื้นฐานในการ ทางช่างครับ
แล้วถ้าครั้งหน้าจัดกิจกรรมจะมาร่วมไหมครับ
อ๋อมาครับถ้าว่างมาได้ครับ
ไงก็ขอบคุณมากครับที่มาร่วมกิจกรรมครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณที่ให้ความรู้ครับ
คุณน้าชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนายบุญศักดิ์สุภาพครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ59 ปีครับ
รู้สึกยังไงกับกิจกรรมครั้งนี้ครับผม
ก็ดีครับ ได้มีความรู้เพิ่มเติม
ครับ
ได้มีกิจกรรม ได้มีทักษะพื้นฐานที่เราจะต้องทำเชื่อมแบบไหน เห็นช่างเขาเชื่อมก็เลียนแบบกับเขา พยายามทำให้เหมือนเขา
ครับ
มันจะได้แบบเราจะไปพัฒนา ฝีมือของเราดี
เชื่อเป็นอะไรเป็นซ่อมอะไรได้ <laughs> ชื่อคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ใช่ครับ
ชื่ออุดม
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ49
รู้สึกยังไงกับกิจกรรมครั้งนี้ครับผม
ก็ดีครับ เพราะว่า บางคนที่ว่าเราซ่อมอะไรของในบ้านของอะไรเนี่ยก็มีช่างมาแนะนำสอนแบบ
เชื่อม
เชื่อมครับ คนที่ไม่เป็นก็คงพอ
มีพื้นฐานเนาะ
ครับ
พื้นฐานก่อน
เหล็กหนาเหล็กบางอะไรครับมีช่างแนะนำ ก็เบื้องต้นบางคนไม่ถ้าไม่รู้ก็ไม่รู้เลย
<laughs> ครับ
ถ้ามีคนแนะนำ ก็ดีขึ้นครับ
ครับผมแล้วถ้ากิจกรรมมีจัดขึ้นอีกครั้งจะมาไหมครับ
ถ้ามีโอกาสก็จะมา
ชื่ออะไรครับผม
พงเทพนิเวศทองครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
69 แล้วครับ
รู้สึกไงกับกิจกรรมครั้งนี้ครับ
ดีมากครับที่มาให้ความรู้ความเข้าใจกับหมู่บ้านผมครับ
เราได้อะไรบ้างครับ
ก็ได้ความรู้เพิ่ม
เรื่องเชื่อม
เติมขึ้นมาเดินเชื่อมนะฮะผมมีตู้เชื่อมแต่ผมเชื่อมไม่เป็นวันนี้มีพี่เข้ามาสอนผม ผมก็อาจจะ อนาคตผมอาจจะเชื่อมได้ดูแลในหมู่บ้านอันไหนที่ชำรุดผมก็จะได้ดูแลในหมู่บ้านได้เพราะผมอยู่ในหมู่บ้านนี้มา 26 ปีแล้วครับ นะที่ผมซื้อมาก็กะว่าจะไปเชื่อมในสนามเด็กเล่นที่มันชำรุดฮะโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสก็เชิญมาให้ความรู้กับ พวกผมอีกนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ